นี่น่าจะสักประมาณ3 โมงเกือบ4 โมงแล้วมั้ง ผมออกมาจากน้ำตกนะตอนนี้มาที่อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับเพราะว่าโรงแรมที่จองไว้ก็คืออยู่ตรงเนี้ยตรงนิคมใกล้ๆกับนิคม304ผมอยู่ร้านส้มตำชื่อ Jay Pook Tam Laek เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่า มาจากสูตรมาจากอีสานใช่ไหมครับเอ้ยมาจากขอนแก่น สั่งไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองกินดูวันนี้อยากกินส้มตำนะเดี๋ยวแอบถ่าย นี่ ขออนุญาตนะครับนี่โอ้โหครกมันเริ่มเลย น่ากินมาก เอ้ยของมาได้แล้วเหรอ โอ้เร็วมาก เป็นไงเผ็ดไหม
เผ็ดไหมคะ
นี่ เผ็ดกลางครับเผ็ดกลาง ไม่ต้องเผ็ดมาก <laughs> เดี๋ยวกลัวเผ็ดมากเนี่ยกินไม่ไหว นี่ตำไทยโอ้ยดูน่ากินมาก นี่ผมสั่งตำไหลบัวไป โอ้ ปากแดงเลยอร่อยมาก ดูสีปากอ๋อนี่ขนาดสั่งเผ็ดกลางนะโอ้โห เผ็ดแซ่บอร่อย นี่เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายมานะครับ มีสั่งต้มยำไปด้วยแต่ก็เป็นแบบต้มยำเฉพาะเห็ดอย่างเดียว นี่ตำไหลบัวอันนี้ตำไทย ส่วนของม้าอันนี้เป็นลาบหมูแต่เอ้ยน้ำตกเหรออ๋อน้ำตกหมู
น้ำตก เขาเรียกน้ำตก